สวัสดีพี่น้อง นี่ก็ มาหน้างานใหม่ มาฉาบห้องแถว ฝนสิตกแล้ว เฮ็ดบ่ได้แล้วก็เลิกแล้ว เลิกงานแล้ว มื้ออื่นจั่งสิเฮ็ดต่อ นี่หน้างานใหม่มาฉาบ เพิ่นให้มาฉาบ อยู่ ปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี หน้างานใหม่ งานก่อสร้าง โควิดเข้าก็เลย ได้เซาหยิบผ้าก็เลยได้มาเฮ็ดก่อสร้าง แต่ละมื้อแต่ละวันก็ อยู่พอปานนี้ล่ะ แดดก็ร้อนร้อน นี่ห้องน้ำ สงสัยอันนี้สิเป็นห้องน้ำ แดดร้อนแรง พอยามมื้อแลงมันก็ฝนสิตกบัดทีนี้ ถนนรถแล่นอยู่พู้น ไอ้แคมป์กำลังกลับแคมป์ ได้นั่งหยิบแต่ผ้า สิได้มาก่อสร้างบัดทีนี้ บ่มีงานเฮ็ดเนาะ เลือกงานก็บ่ได้ โควิดมานี่แย่ขนาด นี่ก๊อกน้ำหม้องอาบน้ำ อาบน้ำกลางแดดกลาง ลมหนาวว่าซั้น ยังแต่เป็นคนขี้หนาวอยู่แล้ว หนาวบักคัก เมื่อคืน ซักผ้าแล้วก็บ่เก็บติแฟบอ่ะ ฝนเลยสิหำแฟบเปียก เอาอิหยังมาเฮ็ดแก้วแตกอยู่นี่ว่าย่างน่ะใส่เกิบน่ะเด้อ แคมป์ มีสามสี่ห้อง มีห้องครัวแต่เฮ็ดกับข้าว แต่บ่ซักผ้าก็บ่ว่าสิตกติฝนน่ะ
มันจะซักผ้าแดด
พอแต่เห็นซุมนี่ซักผ้าว่า เออ
ซักแล้วแดดบ่มีบัดนี้เนี่ย
อันตากในห้องตินั่น
บ่
โอ้
เก็บออกจากลัง
โอ้
หาสายชาร์จ
เห็นบ่ล่ะ
บ่
เอ้า
เขียนสายเดียวอีกสายหนึ่งมันบ่
บ่มีหยังเด้อยู่ในห้องนั่นน่ะก็ได้เก็บมาเบิดแล้วเด้เออ
บ่มี มัน
มันจะไปอยู่ในแก่ใด ธงดำธงอีหยังมึงอยู่ไสแน่
บ่
พวกธงดำธงหยัง
มันบ่เห็นแต่อยู่อันนี้แล้ว
บ่เห็นแต่อยู่พุ่นน่ะ
สงสัย เก็บไปเก็บมาเลยลงเก็บไปไว้บ้านแม่สิ หลายเก็บโพด
หลายเก็บโพด ดกลงมาโลดให้มันเย็นเย็น
ถึงจะหนาว
เย็นกะหนาวละงานนี่ ผ้าก็เก็บของมาตากในห้องอันนี้สายไฟอีหยังน่ะ
ไปไป
สายไฟมันคืนนี่บ่มันใช้ได้อยู่บ่นี่
ไม่ได้อยู่หรือ โอ้ยของหนูต่อ